สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เด็กๆกับปั่นจักรยาน ส่วนเด็กๆสี่ขาของเราโวยวายครับผม โอ้ย <laughs> ดู ไล่เด็กๆมาเด้อ สวยงามครับบรรยากาศยามเย็นๆ นี่ธรรมชาติสวยงามไปไหนมาเด้อ เดี๋ยวเราไปปล่อยดีๆเอ็กซ์ไซส์ดีกว่าเนาะ โอ้โห สองสี่ หกเจ็ดครบครับผม ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ครับบางตัวก็ มีเกราข้าวๆใต้คางนะครับเหมือนเสียโดนะครับผมนะ ตึงตัวจะออกซี่ช็อกโก้ก็ ถึงคอมเมนต์มาได้ปื้อกับผมคอมเมนต์มาได้ไงว่าไม่ใช่ลูกโด หน้าอกนะครับก็ยังมีข้าวนะครับ ไปแล้วครับ อืม อืม อ่าดีๆตามแต่เสียโดฮะ มันมีดีอะไรฮะ อืมแอคติ้งหน่อยเด้อเร็ว นี่ เด้อ เด้อ โอ้ย ไปไปของปู่นั่นมานี่มา นี่นี่นี่อาจีเลยเออหน้าบ้านเลยเอาไม่ทัน เอาเร็ว มา นู่นเบาโทน นี่ ก็ยังลุงเดียบอกนะครับวันก่อนนะครับเบาโทนไปรับลูกชายมาแล้วนะครับตูลู <laughs> ไปติดปูเจ้าอยู่ครับ อืม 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 นี่ ยังติดผู้สาว คือ ป้านางรู้นะครับแล้วก็เลยมาบอก แต่ว่า ป้านางไม่กล้าจับกับตูลู แต่ลุงเดียนกล้า แต่ว่ามันบานเขานะครับให้บ่าวตูน <laughs> ไปจับมันมาแล้วดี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  พี่ตูลูอันนั่นน่ะ ไม่เอาไม่เอา นู่น อืม อืม <laughs> ไปติดเศร้ากับผม ก็บอกมาสองสามวันแล้วครับ ว่าลุงเดียเก้รถป้านครับ แล้วก็บ้านก็บอกอยู่ครับ <laughs> ว่ามันต่อเมื่อไรจะมารับตูลู บอกเดี๋ยวไอ้ปอก็ไปรับกับผมบอกตัว เอามามาจัดการน้องก่อนมา เออเออก่อนมา อืม พาไปส่งบ้านเลยครับ อืม เอากับเราจัดการนี้ก่อน เมื่อคืนกับตอนเย็นรอบนึงก็ไม่ได้เออ สี่ตุ่มก็ไม่ได้เออ ห่วงแต่เล่นครับนั่นนะดีว่าดีดีครับ เสียโดตาม ตูลูไปนะตามบ่อต้นไปนะครับผมนะ อันนี้อยากไปดูมอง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  หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์มา ส่วนบุญรถ ปล่อยทั้งวันนะครับช่วงนี้ลุงเดียไม่ลามแล้วครับเอาแต่ตาแต่โซ่ไว้นะครับที่คอครับเพราะว่าลายรถ อ่า เออไปไปเราไปเออไปเราทำหน้าที่เราไป มามาเราอย่าไปยุ่งเขาไป อ่านี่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 เอาเร็วเอา อ่าอ่าอ่าเอาตรงไหน อ่า เอาตรงไหนอ่าหากิน ไม่ใช่หรอกตรงนี้ ตรงนี้น้องไม่เคยเออไปไป อ่า ไป เออไปไป มองนู่นมองก็เห็นก็ไปครับ อืม ไปติดเศร้าไม่ยอมกลับบาน กลับบ้านพี่น้องนี่แหละครับไปนี่นี่ทางนี้นี่ นี่นี่นะครับบ้านหลังหลังนี้นะครับอ่า นี่ ก็ไม่ไกลนะครับตูโหลก็ก็เตี๋ยอยู่แถวนี้นะครับ บอกบ้านแกมีแมวตัวเมียอยู่นะครับ ตึงบอกไปหลายๆวันเขากับคือเขาเขารู้จักกันกับกับตูโหล เขาก็ให้ข้าวให้ได้กินก็ ติดเศร้าก็อยู่นั่นเลยครับ ง่ายๆกับเศร้ามี ก็กินพร้อม <laughs> เลยไม่กลับบ้านครับ นี่โปกลับบ้านแล้ว รถรถ ไป ไปเร็ว ยังจะไปมองก็อีกไป <laughs> ยังอยากไปกับอยากมอง ไม่เอาเร็วไปเออเออเจ้าของมามามา ธุระตัวเองให้มันเสร็จก่อนไป อืม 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 เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงไหน เอาเลือก ได้แล้วบอก นุ้ยดูกับวิวธรรมชาติสวยงามเกินครับ ครับ ต้นข้าวเคี้ยวกะจีนะครับ นี่ เอาไปหมู ไปเดินเดินเดินได้ยังที่ได้ยัง ทำเลเจ้าของได้ยัง โอ้ แต่ละวันตีเป็นรอยร้ายครับพวกไอ้ได้ห้องน้ำ ตรงนี้หรือเปล่า ฮะเข้าไปดูสิใช่หรือเปล่า ฮะ ใช่ก็เข้าไปดู ใช่ไหม อึบอึบเร็ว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 อึบเร็วเร็ว เร็ว ใช่หรือเปล่า เอาไม่ใช่เดิน โอ้ นาน สายตูดใส่อีก โอ้กว่ามันจะได้ อะเอาตรงไหนมดมดมด โอ้โหมันจะเหวี่ยงทำไมก็บอกว่ามดเห็นไหม พูดรู้เรื่องที่ไหน <laughs> บอกมดมด เอาไปไปมาทางนี้ เนี่ยครับถ้ากลางคืนเนี่ยตึงเรามองมือไม่เห็นนั่นนะครับตึง ย้ายก็อือตอนเย็นนี่ครับแต่นั่นแหละครับดู เอฟ ซี กว่าจะได้อ้าห้องน้ำอ้าทำเลที่ทุกใจ ได้เอื้อครับไม่ต้องวิ่งออกกำลังกาย อืม ไม่ชอบอีก อืม อืม อืมอืม ตะกี้ก็เดินไปดูกอกไก่บอยเอกมานะครับผมนะ กระปูเอาอาหารให้แล้วนะครับบางตัวก็ไม่ไก่เต็มเลี้ยงลุงเดียก็ให้เพิ่มไปนะครับผมเนาะ เจ็ดซับเรียบร้อย ปูก็กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะ ไปส่องไฟดูว่าเขานอนข้างนอกไหมครับผมเกิดฝนตกมันจะได้ครับ ก็จับนอนด้านในนะ กำลังกา แต่ตะกี้ตามปูปูว่านอนด้านใน แต่ก็เดินไปดูเพื่อความมั่นใจครับ คำคำ อืม มันจะได้ตรงไหนเนี่ยฮะมันจะได้ตรงไหน โอ้ <laughs> นี่มาจากเกาะไก่ <laughs> แล้วก็มาตัวกับหมูวันอีก ได้เงือครับ ได้เงือเลย เอานี่นี่เอาห้องไหนอะโอ้โห โอ้สงสัยนาได้นี่ครับ แต่พงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ครับ อืม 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 อืมเดี๋ยวก่อนอีก เร็ว อ่า อืม อืมอึบเร็วอึบอึบ เอาเร็วเร็วเร็วอึบอึบเร็วโอ้ เอาเร็วเร็วเร็วอืม ไม่ได้อีกครับ ไม่ใช่ทำเลที่ตกใจอีก โอ้ย ไม่เจอตีครับ อืม อืม ถึงบ้านเลย อืมมาอีกมุมของบ้านเลยครับ ยังไม่เจอครับ อืมเอาเร็ว อืม นี่มาอีกมุมของบ้านนะครับ อันลุงเดียจุดเป้ากระยาไว้นะครับผมเนาะ อืมเดินกอกไก่ เอาไงตรงไหนเอามา เอาเอาเร็ว เอาไป อืม อืม ได้ยังทำเลได้ยัง อะ ไม่ครับผมไม่เออ น่าจะมีรอบกำอีกกับงานนี้ โอ้ นี่ขนาดไม่มีเสียโดนะครับ อืม อ่า ไปกับแม่ถ้างั้นโอ้โห ไม่รู้กี่กิโลแล้วยังไม่เจอพอแสดงไม่ปวดไปถ้าเล่นไม่เอาไปเข้าบ้านถ้างั้น ไป เออ ดีๆนะครับไปส่งตูลูนะครับกับเสียโดนะครับบอตูนอูมไปนะครับไปนู่นแล้วครับ บ้านของ ตูลู แต่เด็กๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหลับปุ๋ย ไอดีดีเขาผ่อนคลาย นะครับเย็นๆสาม หก เจ็ด โอเคครับผมอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ ฝากติดตามจอลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง นะครับ แล้วก็เฟซนะครับ ธรรมดาลงไม่จำนะครับก้าวไปกดติดตามได้นะครับผมนะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับจะลงอัปเดต ความน่ารักน่ารักของน้องหวิงแล้วก็เด็กๆสี่ขานะครับของน้องอุ๋งอิงให้ดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ส่วนหมู่วันเราน่าจะมีปากซ่องครับผมตะกี้ไม่เจอห้องน้ำที่ทุกใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม